สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ สวัสดี FC ทั้งเก่าและใหม่ค่ะพี่น้อง ปีใหม่แล้วเป็นใดแน่น้อ สำบายดีกันทุกคนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้บุ๋มจะมาอัปเดตบักพริกในกระถางค่ะพี่น้อง เริ่มงามมาละ พริกในกระถางนี่บุ๋มก็บ่ได้ใส่หยังเนาะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยค่ะพี่น้อง บ่ได้ใส่ปุ๋ย รดแค่น้ำอย่างเดียว สิว่าบ่ใส่ก็ใส่อยู่ก่อนปลูกนะ บุ๋มใส่ปุ๋ยคอกเนาะค่ะ เป็นผสมดิน ผสมดินปลูกนั่นล่ะค่ะพี่น้อง ผสมดินปลูกในกระถาง สูตรผสมดินปลูกในกระถางกับสูตรในกระสอบเนี่ย บุ๋มจะใส่สูตรเดียวกันค่ะ เนี่ยพี่น้องค่ะ ข้อดีของการปลูกผักบ่ว่าจะเป็นในกระถางหรือว่าในกระสอบดีจั่งหนึ่งก็คือ ของเขาดูแลง่ายมากเลยค่ะ ดูแลง่ายมาก เท่าที่บุ๋มสังเกตหรือว่าประสบการณ์ที่บุ๋มปลูกมาเนาะ ปลูกในแปลง ปลูกในแปลงที่บ่รองหลุม เอ้ย บ่รองแปลง มันก็จะมีเหมือนปัญหาที่บุ๋มเฮ็ดคลิปก่อนหน้านั้นเนาะ ล่าสุดไปนะคะ ปัญหาที่เจอก็คือรากพืช รากพืชของชนิดอื่น บ่ว่าจะเป็นต้นไม้ใหญ่ ต้นดอกไม้ ต้นหยังก็ตามซ่างที่อยู่ในบริเวณบ้านเฮา หรือว่าบ่แม่นบริเวณบ้าน มันจะชอนไชเข้ามาค่ะ ดูดกินพวกสารอาหาร บ่ว่าสิเป็นน้ำ หรือว่าบ่ว่าจะเป็นปุ๋ยที่เฮาให้ลงไป ฮอร์โมนที่เฮาให้ลงไป ดูดจนดินแห้ง ดูดจนดินแห้งค่ะพี่น้อง นี่ข้อดีของการปลูกในกระถางก็คือ สิบ่มีรากพืชของชนิดอื่นเลยค่ะ จะบ่มีเชื้อโรค บ่ค่อยมีค่ะ เชื้อโรคบ่มี เฮาก็บ่ต้องกังวลเรื่องเชื้อโรค บ่ต้องกังวลเรื่องต้นไม้ของชนิดอื่นๆ จะมาแย่งอาหารของต้นพริกค่ะ ข้อดีก็คือเวลาเฮาให้ปุ๋ยให้ฮอร์โมนลงไปจั่งซี้ มันก็บ่เปลืองพร้อมค่ะพี่น้อง มันก็จะบ่ได้ไหล บ่ได้ซึมออกหนีไปทางอื่นเนาะ เวลาแดดมา ฝนตก ลมกระโชกแรง เฮาก็สามารถย้ายเข้าไปได้ ย้ายที่ ดูแลก็ง่าย บ่เปลืองปุ๋ย บ่เปลืองน้ำพร้อมค่ะ นี่ล่ะถึงบุ๋มถึงมักค่ะ บุ๋มมัก บางคนเพิ่นก็เข้าใจเนาะ บางคนเพิ่นก็สิคิดว่าการปลูกพริกลงพื้นดินเนี่ย มันจะเฮ็ดให้พริกของเฮาต้นใหญ่ รากหาอาหารได้ไกล อันนั้นก็เป็นความคิดที่ถูกต้องค่ะ แต่เฮาก็ต้องมากังวลพร้อมค่ะว่า บางพื้นที่มันอาจจะมีดิน อาจจะมีเชื้อรา เชื้อโรค มันก็ต้องอาศัยสิ่งที่แบบ พวกเคมีซอยอะค่ะพี่น้อง บ่นั้นบ่ได้กินค่ะ บุ๋มก็เลยต้องเลือกปลูกในกระถางหรือว่าในกระบะ ในแปลง แปลงยกพื้นจั่งซี้ แปลงขอบไม้จั่งซี้ค่ะ แต่ว่าแปลงขอบไม้บุ๋มเนี่ยมันต้องรองก่อน ต้องรองก้นหลุมก่อนค่ะ ต้องรองเอาพลาสติกหรือว่าเอาผ้ายางดำ ผ้ายางดำรอง มันจั่งบ่มีรากของพืชชนิดอื่นขึ้นมาดูดกินอาหารจั่งซี้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าบริเวณพื้นบ้านของบุ๋มหรือว่าหมู่บ้านของบุ๋มมันจะเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะแห้งแล้ง แล้วก็เป็นขี้ดินทรายค่ะ เป็นดินทรายที่บ่มีสารอาหาร พืชน่ะเวลามันเจอหม่องใดเนี่ยที่มีพวกสารอาหารมีน้ำจั่งซี้ บ่ว่ามันสิอยู่ไกลปานใด มันก็สิแบบประมาณ 10 กิโล 5 กิโล มันก็สิชอนเข้ามาดูดหากิน หากินอาหารไปเลี้ยงลำต้นเนาะค่ะพี่น้อง นี่ ข้อดีของการปลูกพืชผักในกระสอบ ในกระถางน่ะ บักถั่วก็เริ่มขึ้นค้างแล้วพี่น้อง ถั่วบุ๋มเริ่มขึ้นค้างแล้ว ตั้งแต่ปีใหม่มานี่ ยังบ่ทันได้มีเวลาดูแลอิหยังอยู่ รดแต่น้ำยามเช้าค่ะ ยามเช้ายามแลง อากาศก็ร้อน นี่ มันก็สิปล่อยไว้จั่งซี้ล่ะค่ะ บ่แน่บุ๋มก็จะมาให้ฮอร์โมน ฮอร์โมนที่เราเฮ็ดเอง บ่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์หรือว่าอิหยัง ฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนนมสด เราก็สังเกตพืชผักเอาเนาะพี่น้องเนาะ สังเกตเอาค่ะ มันก็จะมาบำรุงดอก บำรุงดอกเนี่ย เพราะว่าเขาก็เริ่มให้ดอกมาแล้ว ต้นพริกต้นใดที่เขาให้ดอกน้อย ใบหลายจั่งซี้ เราก็เด็ดออกค่ะ นี่ พยายามเด็ดออก เด็ดใบล่าง ช่วงล่างออกค่ะ ประมาณ 50% ได้ของต้น 40 ถึง 50% ของต้นได้ค่ะพี่น้องค่ะ ทุกอย่างเขาก็จะไปเลี้ยงดอก เลี้ยงดอก เลี้ยงผล เนี่ยค่ะ ปลูกพริก ส่ำนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ผมมาให้ โอ้ย ฟังนิดๆหน่อยๆ เพื่อเป็นประโยชน์ บ่เป็นประโยชน์น้อยก็ โอ้ย ก็ประโยชน์หลายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่ อันนี้ก็สิแม่นต้นพริกอีหยังบุนี่ เกิดมานี่ พริกเผ็ดหื้อใดบุ ปีนี้บ่ได้เมล็ดเลยนี่ สิลงมาต้นเดียว เป็นพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกนั่นล่ะนี่ จะเกิดมาได้จั่งใด อันนี้บุ๋มก็ไปจิ้มมา เขาตากแดดอยู่ บุ๋มเห็นเกิดอยู่มุมใดของบ้าน ที่เฮาเวลาเทน้ำส้มตำลงจั่งซี้ ถ้ามีต้นพริกลง ถ้ามีต้นพริกเกิดมา บุ๋มก็ไปจิ้มมาปลูกไว้ มาดูแล มาอนุบาลเขา ถ้าเกิดปล่อยเขาไว้โดนแดดเขาก็เผา เผาตายหมด เนี่ย คันอุณหภูมิอยู่ประมาณ 25 ถึง 30 34 องศานี่จะไหวค่ะ จะไหว บุ๋มก็จะได้ยกออกแดด เนี่ย จะได้ยกออกแดด อันนี้เขาสิเจอแดดรำไร สิเจอแดดช่วงบ่ายค่ะ ตอนเช้าก็สิบ่เจอ มันสิอยู่ในร่มบ้านของบุ๋มนี่ เห็นบ่ หลังคาบ้าน หลังบ้านค่ะ ต้องเอามาไว้แบบนี้ตั๊วค่ะพี่น้อง ให้ต้นของเขาแข็งแรง กะว่าเขาจะติดดอก หรือว่าเขาต้องการแดดจัด เฮาค่อยเอาออกไปค่ะ เอาออกไปคือจั่งปีกายที่บุ๋มเฮ็ดนั่นล่ะ บุ๋มก็เรียนรู้จากประสบการณ์ที่บุ๋มปลูกพริกสำเร็จมาของปีกายนี่ค่ะพี่น้อง เนี่ย คลิปนี้บุ๋มก็มาส่ำนี้ล่ะค่ะ พากันดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจดีๆ ทุกการทักทายเด้อค่ะ ทุกการรับชม ทุกการติดตามค่ะ บ่ว่าจะเป็นทั้งใหม่และเก่า ที่ยังอยู่นำกันที่เหนียวแน่น บ่ว่าจะเป็น 1 ปี 2 ปี และเข้าปีที่ 3 แล้วเนาะ ที่บุ๋มเฮ็ดยูทูบมา ที่บุ๋มทำช่องมาค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ